สุดทึ่งถ้ำน้ำผาน้ำทิพย์ ภูผาม่านขอนแก่น กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่วัดถ้ำน้ำบ้านผาน้ำทิพย์ ตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ลมหายใจเพื่อปอด นั่งสมาธิเพื่อใจ ความคิดดีเพื่อจิตวิญญาณ กรรมดีเพื่อภพหน้า นั่นเป็นวลีเด็ดของ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเพิ่นได้เว้าไว้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วครับพี่น้อง คนเฮานี่ช่วงมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ฟ้าวทำความดีไว้ครับพี่น้องเพื่อภพหน้าชาติสิมาครับ การทำบุญจึงเป็นเส้นทางที่ถูกต้องครับพี่น้อง วัดผาน้ำทิพย์บ้านผาน้ำทิพย์อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นได้รับการพัฒนาสร้างสิมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการพัฒนา รูปพญานาคนะครับไว้หน้าผาน้ำทิพย์ ช่วงนี้ก็เป็นการเจริญรุ่งเรืองของวัดบ่มีหยุดหย่อนครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนแล้วก็ ผู้ที่ชื่นชมในคุณงามความดีของพญานาคเพิ่นก็ มาเฉลิมฉลองแล้วก็ บวงสรวงนะครับผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ถูกเลขนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา วาสนาคนไทยก็สิมาทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกครับพี่น้อง ถ้ำน้ำผาน้ำทิพย์ นี่คือถ้ำน้ำที่มีน้ำขังตลอดปีครับพี่น้องน้ำใสดีครับพี่น้อง นอกจากถ้ำน้ำอยู่ด้านล่างแล้วก็สิมีถ้ำอยู่ทางเทิงครับพี่น้องเป็นถ้ำต้นน้ำของถ้ำน้ำอีกเที่ยหนึ่งครับเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งครับอันนี้ก็เป็นหม่องกรรมฐานของพระธุดงค์ผู้ปฏิบัติกรรมฐานประจำวัดครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพระใหญ่บนภูเขาหน้าปากถ้ำช้างนะครับเป็นชื่อถ้ำแล้วก็เป็นถ้ำต้นน้ำ ฮอดแล้วครับพี่น้องถ้ำช้างครับเป็นถ้ำต้นน้ำของ ถ้ำน้ำผาน้ำทิพย์อีกเทื่อหนึ่งครับ ถ้ำช้างก็สิเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์ช่วงเข้าพรรษาครับพี่น้อง สำหรับพระสายกรรมฐานแล้วถ้ำช้างก็ยังเป็นที่สนใจแล้วก็เป็นเส้นทางของการธุดงค์ครับ พระอาจารย์เลิศครับพี่น้อง สิมกลางน้ำที่ได้สร้างไว้เพื่อผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นที่ ปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรผู้มาเข้าปฏิโมกข์ครับพี่น้อง ตำนานปู่พญานาควัดผาน้ำทิพย์ยังคงเป็นเรื่องเล่าให้ลูกหลานได้ฟังสืบต่อกันไปครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่บนบานศาลกล่าวแล้วก็อธิษฐานจิตไว้กับปู่พญานาคเมื่อประสบผลสำเร็จหรือประสบโชคลาภได้โชคลาภแล้วก็สิมาบูรณะบำรุงวัดต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม